วันนี้จะมาต่อวงจร star-delta แบบ manual นะครับ
นี่ไม่ดีเหรอ
โดยใช้ PLC นะครับ
ไป
เลขหนึ่งกดกำเดียวไปแล้วดู
ทำไมมีสิบเอ็ดวะ
อันศูนย์มาดีแล้วเนี่ย
ฮะนี่มีสิบเอ็ดอ่ะ
ดี
ทำไมทำมีสิบเอ็ดวะ
เจ้าไหนมาอันไหน
เออเอาไหนมาอัน
ดีหมดยกเว้นอันศูนย์
วันนั้นหนึ่งก็กิ่งหนึ่งสี่สองกิ่งสามแล้วทั้งหมดสี่
หาย
เจ็ดสองหกห้า
โนคลิปด้วย
ชิง โอ้มันหายไปไหน
เจ็ด
ผมว่าละ
ยี่สิบสองคลิปหาไทย
นี่มันขึ้นไปไหนทำไม
วันนั้นกับวันนี้ก็หาเลยสองคลิป
มา เลยจับ
ถ้าทิ้งเนี่ยหัวพี่เสียงถามทิ้งพอ
เป็นไร เอ๊ะ ให้ผมมีคลิป
คลิปถ้าทิ้งท้ายกับติ้งมันก่อน
เป็นคลิปประมาณอยู่อ่ะ
มันมีสิบเอ็ด
พี่ว่ายูซีดีได้แล้ว
สวิตช์หนึ่งนี่ดีก็นี่
What the fuck
มันสวิตช์ไหนดีบ้างนี่
สวีทดีกว่าอัน
ดีดีกว่า
นี่ใครเนี่ยไปก่อน
ขาด
ฉัน
หนึ่งเฟส
ได้ ช่วงนี้พี่ได้แล้วนะ
นี่
หนึ่งเฟสสามเฟสแล้วทั้งหมุน
เฟสสองเฟสกับ
ก็กิ่งจ็อกกิ่งริเวอร์ซิงริเวอร์ซิงสตาร์สองออโต้
หนึ่งเฟส เฮ้ย
เจ๊เนาะ
แมนนวล
อันนี้แม่นไหม
แล้วทั้งหมุนสอง
ก็รีเลย์นี่รีมดไหมเนาะ
มีสิบเอ็ดปอน
แต้ม
โอ้โหกับชี้เนาะ
รีเลย์นี่ดี
มีสิบเอ็ด
ที่บอกอันนี้กับแม่นอยาก
เออแล้วหาใครที่
เออแล้วเดี๋ยวแม่อ๋อหา
ตาแท้มันมีกินนะบ้า
แต่ก็นี้
มันจะมีใครมีเก็บบ้างเดียว
สี่โมงปะนั้นยังปิดเลย
แปะ
เดี๋ยวเป้าไหล
อ๋อ
หาคา
เอาบ้านมากูจะหาได้ปะ
สามหาคาสามเฟสกับห้าหมุนแบบแบบทิ้งบอกเลยแกเรียกว่าสี่ครับในสยามเนี่ยสองคีบก็หนึ่งคีบหนึ่งคีบอย่าง
โอ้ทำมีสิบเอ็ดอ่ะบ่ทำหมดสิบเอ็ดคลิปอ่ะ
สิบคีบไปแก
ดีซีหนึ่งดอนอันแรกอ่ะหนึ่งสองสามสี่แล้วข้างบนอ่ะสี่คลิปอ่ะนะ
อันนั้นหมุนสี่คีบ
เออแล้วทั้งหมดแล้วถึงก็ทั้งหมดสี่คลิปนะก็กิ่งก็กิ่งหรือว่าสิ่งสามเคสละ
กับปอกิ่ง
เคสละเริ่มอันนี้ครับเริ่มเลยวะเรื่องดับสองคลิปสตาร์สองคลิปสิบเอ็ด
เรียนระดับตัดข้อมูลใช่ไหม
เริ่มดับแมนนวลกับออโต้สตาร์แมนนวลกับออโต้สี่ละเนี่ยบวกนี่เจ็ดสิบเอ็ดนี่ก็มันมีทั้งหมดสิบเอ็ดคลิปเว้ย
เออแต่เรียนอันดับนะอยู่ไหนวะฮะงานแล้วนะ
เฮ้ย
เอาบอลไปไหน
ตัว
คงยิงสคริปต์หายแน่กิ้งมอน
ไอ้ชา
บอลไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ว่าขึ้นบันไดอ่ะ
เออคิดยาก
คิดยากว่าขึ้นบันได
ว่าถ้าอยู่จะรูเบอร์ครับไปส่งอยู่นะฮะเป็นไทยอ่ะ
มึงเรื่องมาขอเนาะเพื่อน
จัดยูเสื้อ
เออ
เออเสื้อจัดยู
ต้องนี่กินเร็ว
แล้วทำไมตอนเที่ยงมันไม่แดกวะ
กูง่วงไอ้เหี้ยกูไปนอนหลับ
สายกลางอ่ะ
ว่ามีสนใจฮะทุกคน
แม่นถ้ามันมีคันได้เรือนหรือรีบหนีหาไฟก็ทิ้งอยู่หาที่ขลาดเดินมาเมื่อยขา
เหี้ย เขียวเขียงขอเขียงเขียงได้ไหมน้ำซุป
เออ จันยูจันยูจันยู
จากนี้ตาครับทุกแล้ว
โอ้ เฮ้ย รักแล้ว
นี้ฉันไป
แล้ว วันนั้นมันมีสิบเดียว สามเจ็ด
เจ๊คิด
ไอ้เหี้ย
แฟนทิ้งยาอีกับทิ้งเหรอ
บรรยาย
ไปห้ามแฟนทิ้งได้ก็จะได้ยัง
เบา <laughs> กูไม่ต้องการไอ้สัตว์
เออนี่ไงที่อะไรที่ได้ซีเป้ว่ะ
แต่ป้อมดูสมัยแบบเอกโมงมันก็เป็นนี่ นี่
เออสามเลย
นี่จำไม่ไหนก่อนเหรอ
ห้าโมง ห้าโมงเว้ย
ตอนนั้นใส่เลย
เออ
เราจะไปตั้งหลังกัน ไม่ว่าหายต่อ
ไปเลยเว้ย
เอาทิ้งแม่เลยเหรอ
เอาเลยตัวยังบะแถบเมก
เออ
นี่ดิ
แล้วก็
อ๋อ
เฮ้ยหาย
อุ้ยใจไม่ดีเลยไอ้สัตว์
เอ้ยฟิวนี่ตัวอย่างนี้ห้อง
หกแปดเก้าสิบอ่ะ
หกแปดเก้าสิบ
แล้วเฮีย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว อะไรนะ โอ้ย
เออน้องความแดงเขาสูงป่ะ
หนึ่งสองสาม
มาไป แดง
สี่ ห้า หก
อ๋อ
เจ็ด อ่าเจ็ดบวกสี่ที่ไม่นอก สิบเอ็ด
ไปนอนเนาะ
เออนี่ห้องแล้ว
ห้าบาทสาม
โอ้ยไม่ถ่ายเรื่องของเลย
ไทยแล้วแล้วฮะไปไทยเดินไทยมันเปิดให้เดี๋ยวนี่
คุยเถอะ
แต่ไทยสุด
เออ
เออแล้วคุย
แม่งตายควายกูจับลายกูไม่ตาย
นี่
อันนี้นะ
เอง
เริ่มลายนะ
นี่ใจไม่ค่อย
ไม่จะดูนะ
เออกูใจไม่ค่อยดีเฉยๆแหละ
ได้แล้วมั้ย
อืม
ถ้ากินถ้ากินลงมาไงอ่ะ
ตอบได้แล้ว
น้ำพอละ
เลยละ เนี่ยอย่างเงี้ย
เอาเขามึงมัน
อย่างมาเปิดมาเปิดอย่างเงี้ย
มาแซม
ถ้า
เนี่ยอย่างเงี้ย
ถ้าถ้าตอนเปิดนี่มันเปิดไหนของถ้ากี่ตัวยังหน้าวะ
เวลาหาคลิปหนึ่งสามแล้วก็สองสี่
โอเคแล้วก็ปิดทั้งหมดหก
แล้วก็ บอหนึ่งหนึ่งสามก็หนึ่งสามสองสี่แล้วก็หนึ่งสามแล้วก็ ห้า
โอเคโอเค
หวยตึกนักหรอ
ต้องลากมาหาเนี่ย นี่
ไอ้ถอดที่ว่าเลย
เนี่ย
ไปเลยกู
มาอะไรที่มึงเนี่ยอะไรกัน
เดี๋ยวนะ
มันมีที่นี่
ปอน
เออ
กดแม็กหนึ่งเอ้ยกด กดปุ่มแรกแม็กหนึ่งกับแม็กสองทำงานแหละ
มันเนี่ยอะไรวะ
อ่า
แล้วแล้วกดอย่างต่อสามก็สองเลย
สองป่ะสองป่ะ
สองเลยแหละ
เออก็สองแล้วอ่ะ
สองแม็ก
ไม่หนึ่งก็สามทำเออ
หนึ่งกับสามทำงานโอเค
มันเนี่ยเอาโตซ่าซ่ากัน
เหรอ
นี่เหรอ
อ่า ไงต่างไหน
อืม
วายเอ้ย
แล้วก็ ลากไป ถ้าขี่ได้เข้ามา
ตอนอย่างฉันได้
สายเงาอะ
ฟังทีฟังที
ไปเข้าห้องนี่นะ
เดี๋ยววันนี้วันนี้กูต้องเสร็จ
ว่าวันนี้ห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ห้าห้าครับ
ฟังทีฟังที
เฮ้ยไม่ บอกว่ามันก็นะ
เธอ
เอ้ย แม่นหนวลมันเป็นยังไงวะ ที่เราได้หนวล ลิง แม่นนวลนี่มันมีอันหนึ่งที่ใจสองเส้นลายมันตอนอย่าง
มันเตอแกนแหลกอ่ะเออวะไม่แกนแหลกอ่ะ
ไม่เนาะที่ใจสองเส้นนี่ได้
เออ
ไม่ละ
ปอน
เออ
แม็กหนึ่งกับแม็กหนึ่งนี่ไป สลับอันนี้กันแหละกับสามปุ่นแหละ
เออ
หนึ่งสามสามหนึ่งนะ
ใช่
นี่เหรอมีจ็อกกิ้งกับ
ปักกิ่งด้วย
ปักกิ่ง โอ้มันนั่นอยู่
ไปปักกิ่ง
ตอนนี้มันมีเจ็ดคลิปละถ้าลงอีเวนต์สิ่งแปดคลิปอะ
แล้วทิ้งหายไปไหนอะหมอน ไอ้ยังมันหายไป
โอ้โหว่ะแต่ว่าหาไม่ได้ทำได้สองคลิปเหมือนกัน
นั่นคือที่พายของอีที่หูปะ
นี่มันดับห้าหายเออเนี่ยมันดับละ
มีปักกิ่งหรือสิ่งแล้วก็จ็อกกิ่ง
สามเก้าหนึ่งสามเป็นนะ
เออนี่หายไปไหน
ปอน
ครบแล้ว
แม็กสองนี่หนึ่งสองสองสามแหละ
อย่า อย่า อีเวนต์สิ่ง
พี่ว่าสิ่ง
ปอน
เออ
เนี่ย
หนึ่งสองสองสามแหละ
นะ
เนี่ยอะไร
แม็กสองเนี่ย
เนี่ยเหรอ
เนี่ยหนึ่งสองสองสาม
เออเฮ้ยหนึ่งเออนั่นเหรอ
โอ้เป็นเหี้ยเลย
หนึ่งสามสองสาม เนี่ย
หมายถึงอันเนี้ย หนึ่งสองสองสาม หลุมนี่เหรอ ลืมมั้
หนุ่มแม็กนี่ก็เข้ามอเตอร์
อันนี้เข้ามอเตอร์เลยแหละ
เออ
แล้วนี่เหรอ
นั่นก็เข้าแม็กสามนะ
แม็กสามนี่สลับกันเหรอ
เดี๋ยวสลับ
หนึ่งสองแหละ
เออ
เอ้ยหนึ่งสามแหละ
หนึ่งสามสามหนึ่ง สองสอง
แต่นี่เข้าอันนี้เลย หนึ่งสาม
บริง อันนี้ก็ ต่อตรงเลยครับ มันไม่ได้ผ่านนะ
เอาหมอหัวต่อหนึ่งเพจจะได้มอเตอร์
มาเข้าไปหากัน ไม่ได้เข้าไปหากันเขาปะ
โอ้โห เกมด้วย
แม็กหนึ่งแม็กหนึ่งเข้ามอเตอร์นี่เลี้ยงเลยแหละป้อนแหละ
ยู วี วี
จะเลี้ยงเลยเนาะ
เป็นให้ตัดคลิปมาเนี่ย
สตาร์ทเนี่ย
เร็วๆเลยอ่ะ
เออเร็วๆเลย ถามเพื่อนไหม
มันหาตึกนี่หางงอยู่
ปอน อยู่นี่เหรอ
ยูเหรอ
ยู วี ดับเบิลยู อ่ะ ตัวบนอ่ะ
เข้า W ก็เข้า W V เข้า U U เข้า V
จะยินมาอยู่
แต่เตียวสแลงหายไง
อืมไปแล้วไปหมอกัน
โหแบบสอบปะปะ ใจก็
แล้วก็ V อย่ามีปัญหาเด้อลูกเอ้ย
เรื่องตะบองพลัมไหมคะตะขาบยักษ์ขนาดเท่าช้างที่มีอยู่จริงในเมืองไทยไอจะเล่าให้ฟังบ้านเรามีตำนานเกี่ยวกับตะขาบที่ชื่อว่าตะบองพลัมเป็นตะขาบป่าชนิดหนึ่งมีขนาดค่อนข้างใหญ่มากที่พบเห็นทั่วๆไปยาวประมาณหนึ่งฟุตตัวของมันจะมีสีออกแดงค่อนไปทางแดงเพลิงผิดจากตะขาบทั่วๆไปและมีพิษร้าย
ขอลองล่ะ ดี ต้องกดแม็กสอง แม็กอะไรอ่ะ
หนึ่ง
แรงเจ้าตะบองพลัมยักษ์ยังมีเขียนไว้ในกลอนโบราณของพระยาศรีสุนทรโวหารในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้ากล่าวถึงว่ามันมีขนาดใหญ่มากมากพอที่จะกอดรัดฟัดเหวี่ยงและกินช้างได้เลยเล่ากันว่าเวลาตะบองพลัมยักษ์เดินขามัน
เราต้องกดแม็กหนึ่งใช่ป่ะ สายไม่ดีเหรอวะ อันนี้มันหลวมแน่เลย อ้าว
ไล่มาเลยไล่สาย
จะเสียดสีกันดังเหมือนเสียงฝนตกพวกมันอาศัยอยู่ในป่าทางภาคใต้และ
สายมันดีหรือเปล่า มีมันมา
อ๋อนี่เนี่ยเรียงลำดับแบบแมนนวลเนี่ย
ที่มีในป่าดงพญาเย็นหลิงเขาใหญ่เหมือนกันมีเรื่อง
อันนี้มันต่อจากไหนต่อจากเข้ามอเตอร์
เล่าของนักเดินทางคนหนึ่งอ้างว่าได้ไปเจอปล้องของมันแขวนอยู่ที่หมู่บ้านในป่าแถวๆภาคใต้เขาบอกว่าหนึ่งปล้องนั้นมีขนาดใหญ่เท่ากับกระด้งเลยทีเดียวถึงขนาดที่ว่าถ้าเสือมาเจอปล้องนี้ยังต้องเพ่นกลับเข้าป่าว่ากันว่าเจ้าตะบองพลัมที่ว่านี้ได้สูญพันธุ์ไปช่วงราวๆสมัยรัชกาลที่ห้าทุกคนคิดดูสิหนึ่งปล้องขนาดเท่ากับ
เรียงลำดับแบบแมนนวล โอ้ย เรียงลำดับแบบแมนนวล อืมมันง่ายเลยล้อ นี่อย่างครับ ไหนมึงไปทำไมวะ นี่นะเดี๋ยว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 ขึ้น นี่นะเดี๋ยวคิดมาตกลง ดูเป็นใช่ไหม มันอยู่ที่
อ้าว
กระด้งแต่ว่าถ้าทั้งตัวคงยาวถึงสิบแปดเมตร
สองจุดสาม
สายไม่ดีนะครับ
เลยแค่ตัวเล็กๆที่ไอเห็นก็เป็นลมแล้วค่ะแล้วทุกคนว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าตะบองพลัมที่ว่านี้มันยังมีอยู่
ผมว่าจะไหนดีกว่า
ไปพอปูผงซิด
ไอไปเห็นว่าค่ายเนรมิตหนัง
ไหนเนาะ
ได้นำเจ้าตะบองพลัมตัวนี้มาสร้างเป็นหนัง
ไปพอปูผงซิดไป
ไปได้พอเนี่ย
เขาใช้วิกฤตโรคระบาดโควิดมาเป็นจุดเริ่มต้น
แปดชุดละเรียงแล้ว
ไปพอปูผงซิด
เพื่อกล่าวความสยองโดยผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศต้องถูกกักตัว
เรียงลำดับนี่มาเข้ามอเตอร์เลยได้แล้วว่าต้องเข้าพานี่ไง ฮะ
สาวเลยไม่ได้ทุกอย่าง ถามกู
แปด
อ้าวดีคาดกำลังแก้วเริ่มการเดินมอเตอร์ครับ
อันนี้สามเป็น
กดหนึ่ง
อ๋อใช่แบบ
มอเตอร์ทำงานนะครับ แล้วกดสองเลยแหละแชมป์
เอาเลย อ่าเลย
กดสองมอเตอร์ทำงานเร็วขึ้นครับ กดสามปิดครับ ขอบคุณครับ